สวัสดีค่ะผู้พอกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางกับมาคือเก่ามาสวยคือเก่าจ้ามื้อนี้สัวสิเฮ็ดหยังแล้วพ่อใหญ่ว่าสิบ่มาเมื่อวานนี่ไปเฮ็ดงานแล้วกลับคืนมาจ้านางก็ได้มาทอดหมู แล้วก็เฮ็ดแนวกินให้เรากินแล้วก็คุยกันเรื่องธุระนั่นล่ะจ้า บัดที่นี่ ตื่นเช้ามาเราก็ไปเฮ็ดงานนางก็แต่งของให้เราไปเฮ็ดงานให้เขาเราพอเราไปเฮ็ดงานนางก็มาเฮ็ดธุระนางเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เตรียมแนวอยู่แนวกินนาง นางก็ได้อันนี้จ้ะตำบักหุ่งมื้อนี่ ตำบักหุ่งข้าวปุ้นเหลือเมื่อวานนี่ อันนี้ ทอดซี่โครงหมูให้พ่อใหญ่นางก็จงไว้ของนางสามอัน แต่ว่าอันซีนหมูนี่นางจงไว้หลายอยู่จ้ะ หยิบไปหยิบมาอุ่นไปอุ่นมาเหลือสามตอนจ้ะ อืม พวกเราก็หยิบอีกก่อน นี่จ้ะแกงเผ็ดเท่าเมื่อวานนี่ เอา นางใส่กล่องสิจ้ะเอามาอัน หาแก้เผ็ดหาอยากกินบ่กินก็คือเขาตู้เย็นจ้ะมื้อนี่ มันสิบูดจ้ะ แคบหมูจ้ะเอามาซื้อมาแต่น้ำพีเพิ่นมื้อนั่นล่ะ มื้อนั้นไอ้จ้ามากินก็กินนั่งก็กินนั่นกินนี่เนี่ยยิบหน้ายิบหลังเหลือเท่านี้แล้วจ้ะ ผักกินครับเฮาก็มีผักกาด ก้าน ก้านผักขึ้นสายจ้ะ ผักชีล้อมผักชีลาวผัก สะระแหน่เฮานี่ล่ะจ้ะ ส่วนสิแล้วเวียกแล้วงานหนักก็เมื่อวานนี้ไปอีกมื้อนี้สามโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง สามโมงครึ่งมื้อนี่ นางกินข้าวปุ้นเมื่อวานนี้แล้วก็บ่แม่นว่านาง ก็บ่แม่นว่านางบ่กินข้าวกินน้ำเด้จ้ะนางก็กินขนมข้าวต้มยิบๆจับๆไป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 อะล่ะแต่ว่าให้ว่ากินข้าวเป็นหลักอีกนี่คือบ่ได้กินจ้ะ เมื่อวานเนี่ยนะ อืม แซ่บคักค่ะเผ็ดอีกมื้อนี่ มื้อนี้สิได้ให้กินอีกละ คำแรกแห้งมาลงไปนี่โบ้ย เบิ่งบักพริกด้วยนี่จ้ะ มะเขือ นางก็เฮ็ดลูกชิ้นจ้ะนางต้องบ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งดอก บ่ได้ถ่ายดอก มันยากมันเปื้อนหลายอย่างแล้วจ้ะ เมียฝรั่งผู้ใดเฮ็ดลูกชิ้นกินน่ะคือสิฮู้จ้ะว่ามันโอ้ยเปื้อน จักกะละมงจักกะละมังจักหยังแน่จ้ะนางตีนางใส่มือนวดเอานางบ่ใส่แนวปั่นจ้ะ อุปกรณ์มันหลายอย่างเลยนางก็เลยบ่ได้ถ่าย นางเตรียมไว้จ้ะเพื่อว่า หานางได้เปิดเรียนจ้ะหานางได้ไปเรียนต่อเพราะว่าภาษานางยังบ่ได้คัก ผักหอมซี่ครับอันตำบักหุ่งนี่แม่มันเข้ากันเด้อ ที่ว่ามันหอมหอมซี่เหล้ามันน่ะ อันนี้เป็นก้านผักกาดลวกใบผักกาดลวกจ้ะ การสดมัน หน้าหน้าของเรียนเราหน้าบ่มีเวลามาเฮ็ดดอกจะลูกชิ้น เฮ็ดก็เฮ็ดเสาร์อาทิตย์ก็ยาก เสาร์อาทิตย์ก็จักยากจังแน่จักสิเฮ็ดผ้าเฮ็ดแพรเมียนผ้าเมียนแพรเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง นั่งหิวข้าว หิวหลายอีหลี เมื่อวานนี้หมักหมูหมักไก่ไว้ให้เจ้าของไว้ให้พ่อใหญ่นำ มื้อนี้เฮ็ดลูกชิ้นไว้ให้เจ้าของจ้ะ หาเปิดเทอม นางเป็นคนเรียนบ่เก่งจ้ะ เกรดนางก็บ่ได้ดีดอก เผ็ดจ้ะเผ็ด กินอ้าปากกว้างๆลิปสติกค่อยสิบ่ออกเบิด ตอนนี้ก็ออกเบิดแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้นางก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วจ้ะนางก็พามากินตำบักหุง กับผักสดกับอันทอดกระดูกหมูเฮานี่ล่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนางเอกฟินแลนด์นำเลยนะจ้าสวัสดีจ้า